สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับ TS จัดให้นะครับ วันนี้อยู่ที่บริษัท TS แทรกเตอร์การเกษตรยนต์ครับ วันนี้พามาดูเจ้าตัว New Holland นะครับ TC นะครับ 48R นะครับ 48 แรงครับตัวนี้นะครับ ด้านหน้าผ่านหลังนะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยครับ ราคาตัวนี้นะครับ เปิดอยู่ที่ 100,000 นะครับ 195,000 บาทนะครับ 195,000 บาทนะครับ เจ้า New Holland นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 0803839789 นะครับ หรือ 0988971567 นะครับ TH จัดให้นะครับ อันนี้มาพร้อมนะครับ ผาน 5 นะครับ ผาน 5 นะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้า New Holland นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับ มาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น L45 นะครับ L45 นะครับ ด้านหน้าและเป็นผานตัดหญ้านะครับ ข้างหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ อยู่ 200,000 นิดๆ ครับ ตัวนี้นะครับ ราคาบักนุนนะครับ นะครับ TS จัดให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ L4708 นะครับ ตัวนี้ใส่ด้านหน้าเข้าไปใหม่นะครับ เปลี่ยนท่อเรียบร้อย ยางเต็มทั้งสี่เส้นนะครับ นะ ชุดอุปกรณ์นะครับ ต่อพ่วงนะครับ ตัวนี้ด้านหน้าผานหลังนะครับ L47 นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 359,000 บาทนะครับ นะฮะ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวนี้รถปี 55 ครับ รถปี 55 นะครับ ใช้งานนะครับ สภาพนะครับ ตัวนี้คานดันใหม่นะครับ ได้ที่เสี่ยพิทักษ์นะครับ 0803839789 นะครับ หรือที่ผมนะครับ 0988971567 ขอบพระคุณครับผม